สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยเซียนซาอูผ้าโชค แม่น้อยผ้ารวยกับสิผ้ามาตามแนวทางลาวสตาร์ ของอาจารย์เซียนซาอูต่อเนาะค่ะ หลังจากที่ลาวสตาร์ออกอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นกับฟ้าวเฮ็ดทรงมา ให้ แม่น้อยได้ลงให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิง เนาะค่ะลาวสตาร์มื้อนี้ก็เข้า สามตัวโตดเนาะค่ะ ลาวสตาร์ออก ห้าเจ็ดหนึ่ง ของเฮาเป็นหนึ่งเจ็ดห้าเข่าสามตัวโตดเนาะค่ะ ส่วนเลข เด่นเลข เจาะที่อาจารย์เซียนซาอุให้เจาะเอาไว้ก็คือ ห้าเนาะค่ะ ไอ้ฟันหามันไปอยู่หลักร้อยเนาะค่ะ สามตัวอาจารย์เซียนซาอูให้เด่นไว้ สามตัวอาจารย์เซียนซาอูให้เด่นไว้ก็สิมีเก้าสองห้า วิ่งรูดสองกับห้าเนาะค่ะเลข ลาวสตาร์เฮาก็ออก ห้าเจ็ดหนึ่งกับสามเก้าเนาะค่ะเข้าเลขเด่นของอาจารย์เซียนซาอูแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเน้นให้คือห้า แต่ว่ามันไปเข้าอยู่หลักร้อยเนาะค่ะ ส่วนสามตัว ของเพิ่นกับเข่าตัวโตดเนาะค่ะ ตัวโตดหนึ่ง เจ็ดห้าเนาะค่ะ เข่าตัวโตด เลข ลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอูมือนี้ นี่ค่ะคือแนวทางของเพิ่น มือนี้เนาะค่ะ แอดลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิง เป็นจังไดพี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคหมานกันแน่บอ หนึ่งเจ็ดห้าลาวสตาร์ออกหนึ่งห้าเจ็ดเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิงมาตามกันเนาะค่ะว่าทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิให้ เด่นไว้ตัวใดวิ่งรูดตัวใด เฮาก็มาเบิงมาชมน้ำกันมักกะจัดขัดกะพานเด้อค่ะทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทาง กระโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยเนี่ยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องเฮาเนาะค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่น เพิ่นก็สิได้มีกำลังใจ ลงคลิป หวย ลาวฮานอยรัฐบาลมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะ ถ้าบ่มีคนเบิงคนติดตามอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็บ่มีกำลังใจสิเฮ็ด มาให้แม่น้อยได้ลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิงได้ชมกันเนาะค่ะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยเนี่ยเด้อค่ะ ลาวสตาร์ มือวันที่สิบเนาะค่ะ ลาวสตาร์วันที่สิบ เด่นหนึ่งสี่เกตค่ะ วิ่งรูดสี่กับเกต ฟันเกตเนาะค่ะ ตัวเจาะก็สิมีหาเกตเก้าเกตสามเกต สี่แปดสี่สองสี่หก ตัวกันก็สิมี แปดเจ็ด สี่ศูนย์ ส่วนสามตัวก็สิมีเจ็ดเก้าสามแปดสองสี่ หกห้าสามหก โทษค่ะแปดหกสี่นี่แหละค่ะคือลาวสตาร์ ของเฮ้ามือวันที่สิบเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี มักชอบก็จัดเด้อค่ะบ่มักเฮากะ ผ่านไปทางช่องเฮากะให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเข้ากับผ่านไปเนาะค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แอดก็สิให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะลาวสตาร์มือวันที่สิบ แคปหน้าจอเอาไว้พี่น้อง เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะพานทั้งช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถือกับบ่ว่ากัน คลิปนี้ แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามี แต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุขกายสำบายใจ สุขผู้สุขคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ